เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่อาจจะเกิดความสูญเสียเป็นวงกว้างโดยเฉพาะเพลิงไหม้หรือว่าเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวด้วย
ท่านใดที่จะไปท่องเที่ยวช่วงเทศกาลลอยกระทงก็ดูแลตัวเองกันด้วย
ใช่ค่ะ
ดูแลเด็กๆด้วยนะคะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะทางหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือคุมเข้มสกัดสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดผ่านด่านชายแดนภาคเหนือค่ะ
ค่ะ
พลโทกิติพงษ์ชื่นใจชนแม่ทัพน้อยที่3ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือผบ.นบยส35เปิดเผยว่านบยส35ร่วมกับสำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดภาค 5และสำนักงานศุลกากรภาคที่3ในการนำมาตรการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าและส่งออกสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดผ่านด่านชายแดนภาคเหนือเพื่อสกัดกั้นยับยั้งและจับกุมผู้กระทำผิดไม่ให้สารเคมีถูกลำเลียงไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อใช้ในการผลิตยาเสพติดส่งเข้ามายังประเทศไทยเนื่องจากปัจจุบันพบว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีแนวโน้มที่จะนำไปเป็นสารตั้งต้นกว่า30ชนิดใช้ในการผลิตยาเสพติดมากขึ้น
ขณะเดียวกันนบยส35ยังให้ความสำคัญกับการสกัดยาเสพติดผ่านระบบโลจิสติกที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพิ่มเติม7อำเภอใน4จังหวัดประกอบด้วยอำเภอปายและปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านและอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระจังหวัดตากเนื่องจากมีความเสี่ยงในการถูกจับกุมน้อยต้นทุนต่ำรูปแบบมีทั้งการอำพรางในสินค้าที่จ้างเหมารถขนส่งทั้งที่คนขับรู้เห็นและถูกรับจ้างโดยไม่ทราบว่ามียาเสพติดแอบแฝงรวมทั้งยังตรวจพบในรูปแบบส่งพัสดุทางไปรษณีย์ที่มีที่ตั้งอยู่ในอำเภอชายแดนหรืออำเภอใกล้เคียงเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ค่ะมา